สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 5 กรกฎาคม 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้แอดมินยามาไลฟ์สดในไลฟ์สดใน Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงามครับเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดใหม่แอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอามือนี้บรรยากาศคึกคักนะครับ เวียดนามประมาณ20คนนะครับเวียดนามประมาณ20นะครับ มาทั้งซื้อทั้งงัวทั้งควายนะครับ ตลาดนัดโคกระบือคำเตยนะครับ อำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับ เวียดนามเขาครับเวียดนามเขาประจำแล้วนะครับ ครับ นะครับอ่ะเมื่อนี้บรรยากาศดีนะพี่น้องฝนนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ โอ้ผู้ชมหลายอีหลีพี่น้องนะครับทั้งเวียดนามทั้งนะครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในห้อยก็หลายนะครับ เบิ่งกันนะเขาเจ้าต่อราคากันอยู่นะครับ จะไปเบิ่งกันนะ โอ้ยมีแม่ ควายแม่ม่านแม่ม่าน ครับ ไอ้จอย ไอ้หอยเป็น บ่สะดวกไปส่งคนไปอยากไปส่งพี่น้องครับ เบิ่งสาวหน่อยสายพัฒนามึงนะเรียบงาม สาวหน่อยสายพัฒนา งามงาม สาวหน่อยตัวเหลืองๆนะครับ หางยาวๆคู่หางสวยๆถ่ายสวย มีขึ้นรถหลายมีแผลหน่อยนึงนะ <laughs> ขึ้นรถหลายมีแผลหน่อยนึงนะครับมีแผลถลอก แต่หน่อยๆนะครับ สาวหน่อยเอาขวัญสองทางดีเลยงามสาวหน่อยเจ้าบาทนะครับ
สาวน้อยอยาก 18,500
18,500นะสูงประมาณ120บวกนะครับ สาวน้อยสูง120บวก18,500นะโตดีนะครับตัวเงามีอ่างหน่อยๆนะครับส่วงแคบดีนะครับ สวาบแคบดีนะครับคู่หางดีนะครับ เล็บใส่ได้อยู่ข้อใหญ่ข้อหนาดีนะครับโดยรวมกับ นะครับสายพัฒนาถือว่าข้อใส่ได้นะครับหน้าตาดีนะครับอ่องข้อสวยนะครับอ่องคอ3อ่องนะครับ ข้อ3อ่องชัดเจนดีนะครับ18,500นะครับหน้าหวานดีนะครับ ขวัญสองทางสองดอกนะครับ ทัดมาล่าหูขวา หูซ้ายครบสองดอกนะครับทัดมาลาหูซ้ายหูขวาครบสองดอกนะเอา นะครับ มีขึ้นรถมีถลอกมาหน่อยนึง ครับ18,000ครับเป็นตะต่ออยู่ข้อต่อร่องใดนะครับสายพัฒนามาแล้วนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะ
0981
0981 64 68 31สนใจโทรมาสอบถามนะครับ ครับสาวน้อยสาวน้อยไปหน่อยนะครับ ครับ ถ่ายก็สวยอยู่เด้แต่ว่าบ่เต็มบันไดนะครับ ครับ นะครับกล้ามเนื้อส่วนท้ายก็พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าหางยกบ่สูงบันไดนะครับกับนะครับเป็นตาต่ออยู่นะครับ ราคาพอไปได้อยู่นะครับ 18,500นะครับ ถือว่านะครับ รูปทรงดีเพราะว่าอัตลักษณ์ได้นะครับ นะครับ แต่ว่าตัวดีอยู่สายพัฒนานะครับ เจ้าของเก่าว่าลูกเก่า <laughs> นะครับได้ยาวได้สวยอยู่นะครับ ครับได้ยาวครับ
18,500
ไปมื้อนี้นะครับโอ้มื้อนี้ผู้ชมหลายอยู่เนาะอ่ะ คอก VL 12 ตัวนะครับ ตัวที่ 12นะครับคอก VL นะครับ นะอันนั้นทางเวียดนามกำลังต่อราคานะซื้อควายแปลกว่ะ เพิ่นซื้อควายแปลกกันเด้อ โอ้โอ้เด็กหน่อยเด็กหน่อยนะควายเราเก่าควายแปลกนะครับ แปลกๆนี่ก็มีคนอยากสะสมอยู่เนี่ย สายเขาแปลกๆ FC ไว้อยากได้อยู่นี่เขาเท่เนี่ยเขาแปลก แม่ลูกครับค่าเจ้าบาทนะครับ
17,500
18,500 17,500เอาแม่ลูกน้อง สายเขาสายเขาสายสะสมนะครับ สายสะสมสายอนุรักษ์นะครับ สายเขา17,500นะครับ แม่ลูกแม่สูงประมาณ127บวกนะครับ127 130นะครับ เป็นควายเหล่าเก่า ออกเขากลางๆตู้กาบินจะว่าตู้ก็บ่แม่นนะครับ จะออกไปนะครับ เขาบ่คือกันนะครับ แม่ลูกลูกผู้17,500นะครับ โอ้โอ้โอ้ดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้นกระโดดนะครับ ทางผุนมันต่อราคากันอยู่ ครับโอ้นั่นข้างในมันนั้นขายดีนั่นเพิ่นบ่ไปส่งเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าอยากอายกองเอา สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
084
084
243
243
0465.
0465นั่นเอาสนใจโทรมาสอบถามนะสาย แปลกๆน้องของแปลกๆนะครับ สายสะสมนะครับมักอยากได้ของแปลกไปสะสมนะไปเลี้ยงนะครับ เพราะมันมานำกันหมดนะ สาวหน่อยมันมานำกันตัวนี้ สาวหน่อยจักบาทนะครับตัวนี้
หมื่น
15,000เป็นเปิดไว้นะ 15,000สันนะ ห่างเวียดนามมึงนะ15,000 ครับ 15,000อันนั้น19,000สาวหน่อย19,000สันตัวสวยเด้สวยสูง125อยู่นะครับ กระบาลโหนกดีนะครับโตยาวดีนะครับ ข้อดีนะครับแต่ว่าข้อบ่ค่อยใหญ่ปานใดสู้ตัวพุ่นบ่ได้นะครับแต่ว่าตัวพุ่นไทยรีบจังหน่อยแต่ว่าตัวนี้ได้ไทยนะครับ ตัวนึงได้ไทยตัวนึงได้ข้ออันนี้19,000นะครับ19,000นะครับ เป็นเปลี่ยนมือกันอยู่เนาะ ผมเปลี่ยนมือกันอยู่ ครับ ก็ถือว่ามันผู้ชมหลายอีหลีหนาแน่นอีหลีนะครับ ผู้ชมหลาย <laughs> ผู้ชมหลายหนาแน่นนะครับมื้อนี้นะครับหนาแน่นแห้งนะครับ ครับ คุณชัยอุทุพรสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้ราคาอยาก นะครับ เวียดนามหลายนะเวียดนามซื้อ นะเห็นรถ10 ล้อมา3 คันนะครับ10 ล้อของเวียดนามนะขนงัว2 คันนะครับ ถ้าควายเต็มถ้าควายเต็ม10 ล้อหนึ่งก็งัว2 คันนะครับควายคันหนึ่งนะครับ เวียดนามมาลงทั้ง2ทีมทั้งทีมงัวทีมควายมาด้วยกันนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ผู้ชมหลายอีหลีนะครับผู้ชมหลายอีหลีนะครับ ไปเบิ่งกันนะ ครับแม่เบิ่งอ่างอยู่ แม่ใหญ่ๆสูง135นะครับอ่างลึกๆนี่แม่ม่านมาครับ
แม่ท้องครับผม
แม่ท้องไม่ต้องนะครับ ท้องที่เท่าไหร่นั่นประมาณ
ท้องที่สามครับ
ท้องที่3สมมติค่าจักบาทครับ
ค่าเปิดไว้33,000 บาท
33,000นะครับ
สูง138
138นะครับหางยาวนะครับอ่างใหญ่ลึกสูง138 33,000นะครับราคาเปิดครับ เล็บวันในแต่งนะครับ ท้อง7 เดือนลูกที่3มาสั่นคุณนะครับ ลูกที่3นะ เจ้าของคุณว่านะ อ่ะคุณนะโอ้หน้าตาแบบหวานดีนะหน้าตาหวานดีนะครับ
ลูกมันก็จะจูงกันลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่อันเขาเจ้าว่าหมื่นที่เคยไปเปิดนะครับ
ลูกตัวงามเนี่ย
หัวแต่แยกลูกไปนี่นะครับ
บ้านมันเหลือมันจูงไปคือมัน
โอเพิ่นจูงไป <laughs> เอาสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
5251
5251
580
580อันนั้นสน
นี่ครับนี่ครับผมไทยนะครับ แม่ลูกลูกแม่ครับ
แม่ลูกค่าจักบาทครับ
ห้องไว้28,500ครับ
28,500อ้าวแม่นเลย2 ตัวพี่น้องนะครับแม่ลูกดูตัวเนี้ย28,500นะครับ28,500นะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับเบอร์เดียวกันนะครับโอ้แต่ว่าลูก ดีเด้ แม่สูง135บวกนะ130 135นะครับประมาณ130 135นะครับ เขาสองกันบ่เกินลูกสองอาจจะลูกแรกลูกสองนะครับ เขาสองกันนะครับเขาลูกแรกลูกสองนะครับ ครับ หลังใหญ่อยู่นะครับหลังใหญ่อยู่ข้อใหญ่อยู่นะครับพ่อไปได้นะครับพ่อไปได้นะครับ เป็นควายเราเก่านะครับควายเราเก่าอุตสาคเนนะครับ ควายเราเก่าอุตสาคเนนะครับ แม่ลูกลูกเมียนะครับ28,500นะครับ ครับ ราคาก็เริ่มจะตึงขึ้นมาจักหน่อยแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มนะครับตึงขึ้นมานิดนึงนะครับ เริ่มมีควายราคา30,000เข้าแล้ว <laughs> ครับหลังจากที่ 2-3 เดือนที่แล้วนะมีแต่แบบ นะครับ20,000นะครับ20,000แค่แรกนะครับ มีแต่20,000แค่แรกนะครับ ราคาเริ่มกระเตื้องขึ้นมาจักหน่อยนะครับ ราคาขยับขึ้นมา 2-3 พันนะครับ 2-3 พันนะครับ ราคาขยับขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อยู่ตลาดเด้มันอยู่ตลาดเด้นะครับ ราคาไปหาซื้อน้ำบานเหนืออีกราคาหนึ่งนะครับ คนซื้อก็ซื้อว่าทำกำไร <laughs> อ่ะ ไปซื้อไปต่อ กับต่อเพื่อเอากำไรนะพี่น้องครับ